เลยต้องเบิ้ลเบิ้ล
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู จับปลานะคะ เด็กๆจะพาไปจับปลานะคะ วันนี้
บึ้นบึ้นบึ้น
เกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะไปจับปลากันนะคะเนี่ยนะคะ รถคันนี้ ขนได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ วิธีการจับปลานะคะ
จับหอย
มือนิ่งเด้อไม่งั้นเพื่อน ไปทุ่งนาด้วย
ว้า
มันไม่มืดอ่ะ ไม่ได้เปิดกันสั่นเลย คุณจอได้ได้ดู
จ้า
อ้าวมา
นี่นะคะก็จะแบบแหวก
มีเจ็ดต้นแล้ว
หาตามนี้นะ ถ้าเขาเกี่ยวเสร็จแล้วมันก็จะมีบึ้งน้ำเป็น
มีเจ็ด มีเจ็ดต้นแล้ว
เป็นมีน้ำมีอะไร
แกมีอะไรอยู่
จะไปหาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
เอาต้องบึ้นบึ้น
นี่เรา
นี่
กระดามใหญ่เหรอ
นี่เขาก็จะหาแบบนี้แหละค่ะเอาปลาตัวเล็กนะคะ
อืม
อืมปูก็มี โอ้กับ
ไม่ได้ตัวใหญ่
ว้าตัวใหญ่มีด้วย มีตัวใหญ่ด้วย กัดอย่าไปเหยียบข้าวเขานะลูกเดี๋ยวเขามาด่า หนูก็วุบ
มีไหมป่า
อยู่แบบนี้ก็โอเคนะคะ พอเพียงดีนะคะ
มี
หากิน
มีปลาดู
มีไหม
ไม่ต้องซื้อกินมี มีปลาเยอะอยู่
อันนิดนึงนี่ ตักน้ำใส่
ปูกล้ามใหญ่
เอาลุยลุยเลย
ปูใหญ่
หาปลา หาปลานะคะ ลุยเลย
ปูใหญ่
ถ้าเห็นปูก็เอาปูด้วยเด้อถ้าเห็นหอยก็เอาหอยด้วย พี่กัดลุยเลยพี่กัดลุยพี่กัดได้กี่ตัวแล้ว ยังไม่ได้กี่ตัวเลยเหรอ
อ่ะต้อง
ไม่รู้ใส่
อืม
จ้าจ้า กินหมดแล้วขนมเมื่อกี้เนี่ย
อืออาปันแย่งโอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูบึ้งต่อไปนะคะ
ไม่เคย ปู เห็นเต็มปูอยู่ตรงนั้น นี่ตลก
ไหนปลาแค่
ปลาไม่เห็นเลยวันนั้นมาเต็มสระเลย
มีคนมาจับกันมั้ง
เออ
น้ำมันเยอะกว่านี้นิดหนึ่ง แม่ได้เห็นปู ปูมันว่ายน้ำ
อ่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยกู
คนดูที่นั่น